โยก็เดี๋ยวครับทุกคนอยู่กับผม ONZEN นะครับมันไม่เล่นเซตทีมของ WASSANA ครับทุกคนตัวตึงตัวชาร์จของบุรีรัมย์นั่นเองนะครับก่อนที่เราเข้าไปรับชมนะครับทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ONZEN คุงด้วยนะครับทุกคนใครที่หาสกิลชาร์จอยู่วันนี้ผมหามาให้เล่นแล้วนะครับเพื่อการไม่เสียเวลาเนี่ยไปดูสกิลกันได้เลยนะครับ Let's go ก็มาดูสกิลแรกนะครับก็จะเป็นโจเซฟนะครับเมื่อเราโดน buff ของศัตรูเนี่ยเราก็จะไม่โดน buff นะครับแล้วก็ทำให้เราแบบมีความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับและสกิลที่2นะครับก็จะเป็นจัสตินบีเบอร์นะครับทุกคนทำให้เราเนี่ยมี EP นะครับและเพื่อนรอบข้างก็ได้รับ EP นั่นเองนะครับทำให้เราอึดขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนและส่วนสกิลที่3นะครับก็จะเป็นฟอร์ดนะครับเมื่อเราโดนยิงนะครับเราก็จะได้รับเลือดนะครับหรือเลือดเด้งนั่นเองนะครับส่วนสกิลกดนะครับทุกคนก็จะใช้เป็นออสการ์ครับตัวพุ่งทำลายวอลนั่นเองนะครับและส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนก็จะใช้เป็นบูนะครับตัวเปิด map นั่นเองนะครับแล้วก็ไอเทมเสริมก็จะใช้เป็นไอเทม boost ทีมนะครับทุกคนทำให้ทีมได้ buff เพิ่มนั่นเองนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยไปดูใน rank เลยนะครับว่าผมจะแบกคนอื่นได้หรือเปล่า Let's go
24 Pay บริการรับเติมเกม Free Fire ราคาถูก ใช้เพียงแค่ UID เติมง่ายไม่ยุ่งยาก และเขายังรับเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ และแอปพรีเมียมอีกมากมาย เปิดบริการ 24 ชั่วโมง สามารถค้นหาใน Google ว่า 24 Pay และเติมเกมได้เลยนะครับ และอย่าลืมใช้คูปอง ONZEN เพื่อรับโค้ดส่วนลด Free Fire ด้วยนะครับ
มาครับก็มาอยู่ในแบบแผนที่นิคมรกร้างกันนะครับวันนี้ก็มาแบกแชทโลกเหมือนเดิมนะครับว่าจะรอดหรือร่วงก็ไปดูกันได้เลยนะครับทุกคนเกมนี้ต้องได้ที่1หรอปะไม่ได้ที่1มาหลายคลิปแล้วนะครับทุกคน เหมือนจะลงมาได้ M10 อุ๊ยมีคนนะครับ โอ้โหเหมือนเขายิงเราด้วยนะครับ โอ้ย ก็มาดีนิดเดียวเกือบไปนะครับอันนี้ก็ตาดีเหมือนกันนะครับโชคดีนะครับที่เราได้ปืนนะทุกคนไม่งั้นเราเสร็จไอ้หมอนี่เลยนะครับทุกคน เกือบไปนะครับจังหวะนี้เราปั๊มยาก่อนนะครับทุกคนอุ้ย เหมือนจะมีตัวยิงกันตรงเพื่อนเราด้วยนะครับ เราเดี๋ยวหาปืนก่อนอุ้ยสวยครับลูกซองควงนะหมดเสียงเท้าขึ้นตรงเพื่อนเรานะครับเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกันเราก่อนนะครับ go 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 ครับอีลิ้นพันนะครับขออภัยอุ้ย เขายิงเพื่อนเราอยู่นะครับจังหวะนี้ไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับทุกคน อ้าวอยู่ไหนล่ะ เสียงมันจะอยู่ด้านล่างเลยนะครับ อุ้ยปืนใหม่นะครับ
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
อยู่ไหนตะกี้ยังยิงกับเพื่อนเราอยู่เลยเหมือนเพื่อนเราจะยิงตายแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่อุ้ยไม่ใช่นะครับอยู่ข้างหลังนะ ทำอะไร ตรงนี้ พุ่งไปเลยอุ้ย มาดิ ฮะ อุ้ยสวย
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
โหเอาโซเนียมาได้ไงนะทุกคน โอ้โหปกติก็ไม่มีคนเล่นแล้วนะครับโซเนียโหนี่เอามาเกือบไม่รอดนะครับ เพื่อนมันตายเพื่อนชุบได้ชุบได้ โอ้โหแล้วแทนที่จะชุบเราก่อนนะครับทุกคนตายวอตรงเราแล้วก็ไปชุบอีกคนนึงนะครับ เล่นอย่างผิวอ่ะโหเล่นอย่างนี้คมมากน้อง โอ้โหไม่มีเพื่อนสวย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 ชุบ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  มาโดย skill ของ WASSANA ทุกคนก็จะแบบเน้นอึดหน่อยครับ skill นี้นะครับเอามาจากในการที่ WASSANA แข่งล่าสุดเลยนะครับทุกคนในการแข่ง
Okay.
Free Fire อะไรสักอย่างครับผมจำชื่อรายการไม่ได้ทุกคนน่าเป็น World Series นะครับทุกคนที่มีบราซิลด้วยนะครับ อันนี้ถ้าชนะก็จะกลายเป็นแชมป์โลกอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า เขาแข่งล่าสุดกันอีกทีวันไหนนะครับน่าจะเสาร์อาทิตย์นะทุกคนส่วนใหญ่นะส่วน 44 ก็ WASSANA ไม่ได้ไปแข่งนะครับทุกคนมีแต่ AG นะครับที่ไปแข่งนะ ล่าสุดก็เห็นจะเป็นแชมป์แล้วนะครับ AG นะทุกคน มันจะมีตัวชุบกันนะครับ
ก็มาดิชุบหมดพร้อมบวก
น่าจะตี้เดียวกับตรงนี้หรือเปล่าชุบกันอยู่ใกล้ๆเราเลยนะครับ มันจะชุบเสร็จแล้วด้วยนะครับอาจจะมีมาลงตรงเรานะครับ ไม่มีว่ะอุ้ย มีไอวอลนะครับ มีตัวยิงด้วยนะครับ อยู่ไหนเอ่ย อุ้ยมาดิ มาดิมาดิไปแอบอะไรตรงรถไถอุ้ยมาดิโคตรแรงปืนใหม่ อุ้ย รีบซับออกเลยนะครับ อุ้ย
Triple kill.
เก็บสี่ให้แดง
เหมือนไอตัวเพิ่งลงจะไปชุบเพื่อนนะครับ มาดิ รักเพื่อนเหรอน้อง อยู่ไหนอีกตะกี้เห็นตัวลงหลายตัวเลยนะครับ มาดิ มาดิดาวไปอีก เหลือตัวนึงอยู่ไหนทุกคน
Quadra kill.
อีกตัวนึงจะเก็บสี่นะเลยนะครับ มา ทำอะไรรักเพื่อนเหรอน้อง เฮ้ยเพื่อนอย่าลาดอุ้ยทำไมมันอึดจังอะตัวนี้ เพื่อนอย่าลาดทุกคนเราจะเก็บสี่ เราจะเก็บสี่เพื่อน
Dominating.
ตัวนี้ อยู่ไหน อยู่นี่เองหมดตี้ไปดิน้อง ปืนใหม่นี้โคตรโกงเลยทุกคนโอ้โหยิงปัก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 ตายหมดแล้วทุกคนอุ้ยลูกซองใหม่ครับเป็นวาสนาก็ต้องเล่นลูกซองใหม่มาทุกคน คนอยู่ไหนหมดจ้าคนโอ้โหวิ่งมานานแล้วทุกคนวิ่งแบบโอ้โหเมื่อยขาหมดแล้วนะครับกล้ามขาจะขึ้นแล้วทุกคนยังไม่เจอใครเลยนะครับ มีไอ้ดับอุ้ย อุ้ย โดนมาจากไหนอะ เดี๋ยวขึ้นไปเช็คก่อนนะครับตะกี้เราโดนโดนนะทุกคน อันนี้ก็โจเซฟนะครับ skill ที่เราเอามาเห็นไหมครับปกติถ้าเราโดนโดนแล้วเราจะ slow นะอันนี้เราเอาโจเซฟมาเราก็จะได้เอ้ย ตัวเพิ่งลง มีตัวเพิ่งลง โอ้โหอยู่ไหนวะนะ ถ้าเอาโจเซฟมาเราก็จะไม่ slow นะครับนี่คือประโยชน์ของโจเซฟนั่นเองนะครับทุกคนเป็นตัวที่มีประโยชน์มากนะครับตัวนี้
Okay.
จังหวะนี้เราเคลียร์ตัวนี้ก่อนเลยเหมือนจะอยู่ด้านบนนะเอ้าอยู่ไหนวะ ด้านหลัง มันไปอยู่ด้านหลังเราได้ไงมาดิน้องสาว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 จะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนน้องสาวจะไปไหนน้องดาวไปดี แฟนน้องอยู่ไหนแฟนน้องอยู่ไหนเหมือนจะมีตัวในโดนนะครับจังหวะนี้ ไปล่าเลยครับน่าจะเป็นแฟนน้องเขานะครับ เช็คเลยมีตัวเอ้ยสองตัวเลยนะครับ มาดิ มาดิมาดิ เจาะเลยนะครับคือเราเจาะไอ้วอลไวเจาะไอ้วอลไวก็มาดิทุกคนโอ้โห
นั่งดูยาวๆนะพวก
นั่งอยู่ยาวแล้วพวก วิ ตัวนี้เพิ่งลงนะครับ มาดิ มาดิโอ้โหคมมาก เดี๋ยวตั้งไอ้วอลปิดไว้ก่อนนะครับเผื่อเพื่อนเขายิงตุดโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหปัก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 เจาะเลยครับ อุ้ย มาดิ อุ้ยเหมือนจะมีตัวดันมาด้วยนะครับ จังหวะนี้ ดันมาแล้วนะครับ มาดีหัวแตกน้องทำอะไรจ๊ะ เพื่อนเราไปไหนแล้วล่ะเพื่อนเราไปไหนไปเกิดใหม่ไปเกิดใหม่
Spree.
น่าจะตัวเดียวกันกับที่ชุบเพื่อนตรงสะพานนะทุกคนเดี๋ยวเราเคลียร์ตรงบนสะพานก่อนนะครับ
Okay.
อยู่ไหนจ้าน้องอยู่ไหนจ้าอุ๊ยด้านหน้าเรานะครับ ไปไหนละนี่ไง ปัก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  ปักปักมาดี4 เม็ดพอ โคตรแรงทุกคนปืนนี้มันตามตัวเลยนะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านในเลยนะครับ
Killing spree.
หรือว่าอยู่บนฟ้าอุ้ยบนฟ้า ไอ้นี้ก็ขยันชุบ ขยันชุบขยันชุบ อุ้ย มาดีโอ้โหนึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว เมมนะครับเมมเมมเมมชุบอีกไหมชุบอีกไหม ตะกี้เหมือนจะเห็นรอยบนฟ้า2ตัวนะครับอีกตัวนึงน่าจะบินไปที่อื่นนะทุกคนสงสัยกลัวโดนผมแบบสอยเป็นนกนะครับ เราต้องไปเคลียร์ตัวที่ชุบแล้วล่ะอุ้ยนี่ไง ตัวเพิ่งลงด้านหน้าเรานะครับ และตัวที่เรายิงดาวตะกี้มันไปไหนล่ะ มันยังดาวอยู่ไม่ใช่เหรอตะกี้หรือว่ามันตายมาทุกคน หรือว่าเพื่อนเขา เสียงเท้านะครับ เสียงเท้าเหมือนจะอยู่ด้านบนนะครับ มีตัวยิงด้วยนะครับแม้จะไม่ใช่ตีเดียวนะครับเดี๋ยวเราซื้อ buff ก่อนนะทุกคนยังไม่ได้ใช้ buff เลย เอาไหนดีวะ เอานี้แล้วกันนะทุกคน EP เพิ่มนะครับ
Okay.
อุ๊ย โดนอีกแล้วว่ะทุกคน เหมือนจะไม่ใช่ตีเดียวนะครับเหมือนจะมี 2-3 ตีได้นะทุกคน เหมือนจะได้ยินจากตัวไกลๆอีกนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับด้านหน้าเราก็มีด้านหลังก็มีอุ๊ย ทำอะไรน้องโอ้โห
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ด้านหลังมานะครับอุ้ยโหไม่มีระเบิดดูก็มีระเบิดเขากำลังตั้งไอ้วอลเลยนะครับ เหมือนจังหวะนี้เขาขับรถมาเราวิ่งลงก่อนเลยนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ตีนะทุกคน น่าจะเยอะน่าดูนะครับ อุ้ยได้ยินเสียงนะครับไอ้ตรงไอ้วอลนะครับด้านบนตะกี้ เดี๋ยวผมเดี๋ยวใจเย็นนะครับรอเขาวิ่งลงมาแล้วดักยิงเลยนะครับ
Okay.
เหมือนจะยิงตัวเดียวนะครับตอนนี้ อยู่ด้านบนนะครับ เขาจะวิ่งมาแล้วด้วยนะครับ นี่ไง จังหวะนี้โอ้โหไม่โดนโอ้โหไม่โดนอีก ไม่ใช่ตัวเดียวแล้วทุกคนไม่ใช่ตัวเดียวแล้วโอ้โห3ตัวทุกคนโอ้โหใครจะไหวล่ะแบบนี้ โอ้โหเยอะเกินไม่ไหวนะแบบนี้ทุกคน ชุบหน่อยเพื่อนชุบได้ครับชุบหน่อยเพื่อนโอ้โหเราก็เกิดมาแล้วนะครับโอ้โหแผนนี้เราต้องแก้แล้วทุกคนโอ้โหแม่ง ดักมาจากไหนก็ไม่รู้3ตัวนะครับตะกี้โอ้โหเราต้องแก้แล้วแบบนี้อุ้ย ทอมสันมีใน airdrop ด้วยเหรอทุกคนเพิ่งรู้ว่าเนี่ยอ๋อมันเป็นทอมสันแบบกระสุนไม่จำกัดนะครับโคตรเจ๋ง ตอนนี้ปืนใน airdrop เริ่มจะเห็นแบบเป็นแต่กระสุนไม่จำกัดแล้วนะครับทุกคนถือว่าดีเลยนะครับกระสุนแบบไม่แทบไม่ต้องใช้นะครับ patch นี้แต่พักเอากระสุนออกเลยนะครับทั้งเกมอุ้ย
Okay.
เหมือนไอ้3ตัวที่ยิงเราจะอยู่ในโดรนนะครับจังหวะนี้ มันจะวิ่งมาเอาเราอีกไหมเนี่ย เราวิ่งอ้อมไปก่อนนะครับของเรายังไม่พร้อมไฟนะทุกคน เล่นทอมสันนะทุกคนไม่มีลูกซองนะครับ ไม่ค่อยถนัดนะครับปืนลูดนะครับเดี๋ยวนี้เฮ้ยเนี่ยปืนเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนดีไหมทุกคน มันจะมีตัวอยู่บนป้ายนะครับ ใจหนึ่งก็อยากเปลี่ยนใจหนึ่งก็อยาก ทำอะไรน้องนึกว่าดาวน่ะ ผมก็เลยไม่ได้ลากตะกี้ มาดิโอ้โห อยากลองทอมสันเหมือนกันนะทุกคน ไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ
Okay.
ไปอุ้ย เดี๋ยวเขาจะยิงกันเพื่อเรานะครับ ไอ้สามตัวตะกี้มันไปไหนล่ะทุกคนนึกว่าผมว่ามันน่าจะวิ่งมานะครับ ผมว่าน่าไปวิ่งไปทางนู้นแน่เลยนะครับไอ้สามตัวที่ฆ่าเราตะกี้ตรงเพื่อนเบอร์อะไรไม่รู้ครับเบอร์สีม่วง เบอร์สีม่วงไปก่อนนะครับ เบอร์3หรือเปล่าเบอร์4เบอร์3เบอร์4เบอร์5อุ้ยโอ้โห ไอ้สามตัวนั้นอยู่ตรงเพื่อนเราจริงด้วยนะครับจังหวะเดียวไปชุบเพื่อนก่อนเลยนะครับ ชุบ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  ตัวแทนบุญคุณนะครับ โอ้ยตัวด้านบนนะครับ เดี๋ยวเรารถตุ๊กๆขับเข้าวงก่อนแล้วกันนะครับทุกคนจังหวะนี้ไม่สนแล้วไปแล้วจ้า
Okay.
ไปแล้วจู้ไปอุ้ยโอ้โหสามตัวหลังยิงเรานะคุณไอ้นี่มันไม่ยอมว่ะแผนนี้ผมต้องแก้แล้วไอ้สามตัวหลังนี่มันไม่ได้แล้วว่ะอุ้ย มาดีดาวหนีเสือป่าจระเข้ชัดๆโอ้มันเยอะจังวะทุกคนอุ้ยโอ้โห มาดีกี่ตัวมะ อุ้ยโหบนป้ายอีกนะครับ ตรงนี้โคตรเยอะเลยครับทุกคนอยู่นอกวงด้วยนะครับตอนนี้เดี๋ยวซ้ำออกเลยนะครับเดี๋ยวบนป้ายรัดเรานะ โอ้โหเพื่อนเราดาวอีกแล้วด้วยนะครับ โอ้ช่วยไม่ได้เลยเพื่อน เดี๋ยวหามุมเล่นก่อนนะครับทุกคนจังหวะนี้อุ้ยโหไอ้ด้านบนยิงอีกแล้ว ไอ้ด้านบนนี่แค้นว่ะทุกคน โอ้ย เดี๋ยวเอาเกาะ3อาร์เกาะดีกว่านะครับ เดี๋ยวด้านบนป้ายคนมันเมื่อไหร่มันจะโดดลงมาวะ อุ้ยเนี่ยโดดละ มาดิน้องเองห้าวนัก อุ้ย ด้านหลังมา โอ้โห เพื่อนเราดาวหมดแล้วนะครับจังหวะนี้อุ้ยยังเหลืออีกตัวนึงนะครับ ไอ้นี่ตุ๋ยหลัง ตุ๋ยหลังเรา โหจังหวะนี้ เราต้องวิ่งไปชุบเพื่อนแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปวิ่งไปชุบเพื่อนก่อนนะครับตัวนี้ไม่เอานะครับจังหวะนี้ไปช่วยเพื่อนก่อนครับคนรักเพื่อนอุ้ย ใจเย็นน้องใจเย็นน้องใจเย็นน้อง พี่ไปชุบเพื่อนก่อนอีฟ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 ยังไม่เล่นยังไม่เล่น ชุบชุบชุบ จังหวะนี้ ใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ปกติผมกดเนี่ยผมแบบโหคนไม่ค่อยจะชุบกันนะครับทุกคนอันนี้คือผมสุ่มเจอผมก็คือผมชุบตลอดนะทุกคนเพื่อนก็คงไม่ค่อยรักผมเท่าไหร่นะครับเวลาผมเล่นเอ้า รถมันไปไม่ได้เหรอวะเนี่ยโอ้โหอะไรวะน้ำตื้นแค่นี้บิดไปอีกนิดนึงก็ได้เพื่อนโอ้โหเพื่อนอะไรล่ะรถโอ้โหเซ็งเลย อุ้ยเหมือนจะมีตัวอยู่ยิงกันอยู่ในวงนะครับ
Okay.
มีตัวอยู่ในบ้านนี้ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราปั๊มยาก่อนนะครับจังหวะนี้ อยู่ด้านในเลยนะครับอุ้ยตัวไกลก็มีนะครับ เดี๋ยวเอาตัวไกลก่อนเลย มาดิตัวไกลดาว มาดิอุ้ย ไอ ไอ้ตี้นี้ที่มันยิงเราอุ้ยหลังอีก
นั่งดูยาวๆนะพวก
ไอ้ตี้นี้มันยิงเราผมจำได้โอ้โหแม่ง3ตัวนี้เลยที่ยิงเราทุกคน หลังน้อยเราได้แก้แค้นแล้วครับแบบนี้ผมจำได้เลยตัวเสื้อขาวตะกี้นะครับทุกคนโคตรแค้นแขนแค้นแค้นแขนเลยครับทุกคนแบบนี้ น้อยเราแก้ได้นะครับแผลหนึ่งนะทุกคนตอนนี้เราได้18 kill แล้วนะครับทุกคนยิงเกือบอุ้ย ไอตัวไกลนี่ยิงจังเลยนะครับตรงไหนวะเป้าไม่ล็อกด้วยนะครับ เหมือนจะมีรถสปอร์ตอยู่ด้านหลังนะทุกคนเดี๋ยวเรารถสปอร์ตเข้าวงดีกว่านะครับจังหวะนี้
Okay.
นี่เลยโอ้โหรถเอ้า โอ้โห skin รถเปลี่ยนเฉย หมุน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 เข้าวงก่อนนะทุกคนจังหวะนี้ อุ้ยมันจะมีตัวยิงอยู่ตรงตู้ชุบที่ชุบนะครับ อุ้ยอุ้ยไม่ได้แล้วจังหวะนี้ มาดิ พี่มีโจเซฟน้องโจเซฟพี่ทำงาน อุ้ยสวยครับเหมือนจะ down แล้วนะเดี๋ยวไปซ้ำให้เพื่อนเลยนะครับ เฮ้ย มาจากไหนนี่เองไม่ได้ down หรอวะน้อง ซ้ำออกเลยนะครับ ทำไมมันลุกขึ้นมาไวจังอ่ะทุกคนตะกี้มัน down ไม่ใช่หรอจังหวะเดี๋ยวซ่อมเกาะเลยอุ้ย ด้านบนอีกโอ้โหนี่มันโอ้โหตัวเรามันล็อกเป้าหรือเปล่าครับทุกคนมีแต่คนยิงเราอ่ะแบบนี้ ด้านบนเหมือนจะตรงไอ้วอลเหลืองนะครับ จังหวะนี้อุ้ย มาดิน้อง ออกเกมไปแล้ว ออกเกมไปเลยน้องไม่ต้องเล่น เหลือตัวเดียวนะทุกคนตัวท้ายนะครับ20 kill แล้วทุกคน ขอเพื่อนขอ ตัวท้ายตัวท้าย ต่อมาดิโอ้โหโคตรคมแดงๆโอ้ง่ายเกินโหเราก็โหดเกินนะคนเกมเนี้ย21 kill นะครับหวานเจี๊ยบ ก็จบไปแล้วทุกคนสำหรับคลิปการเล่นซีรีส์ของ WASSANA นะคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับจุ๊บใครที่หาเซตกิลเนี่ยบอกเลยเซตกิลเนี้ยโหดแน่นอนครับรับประกัน